สวัสดีครับพี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาเทรด Forex นะครับหรือ CFD ก็ได้ในอีกมุมหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาเทรดหุ้นนะครับที่น่าจับตาตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือหุ้น Morgan Stanley นะครับเป็นหุ้นของบริษัททางการเงินของอเมริกานะครับซึ่งนักเทรดทุกท่านพอจะทราบใช่ไหมครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะเปลี่ยนจาก Option นะครับเป็น Forex กันก่อนนะครับแล้วก็ใครที่เป็นสกุลเงินอยู่ให้เปลี่ยนเป็นหุ้นนะครับ ตรงนี้เลย ผมจะแนะนำหุ้น Morgan Stanley นะครับเพื่อนๆดูนะฮะหุ้น Morgan Stanley ตอนนี้มันเหมือนเทขาลงมาละเมื่อกี้ผมไปดูทำการบ้านมานะครับตรงเนี้ย Morgan Stanley เนี่ย อันนี้ผมเข้าเว็บ Google Finance นะฮะทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็จะมีข่าวอยู่นะครับ อย่าง Morgan Stanley นะฮะ ก็บอกว่า สำนักข่าวบูมเบิร์กรายงานว่า Morgan Stanley เปิดเผยผู้ประกอบการอะไรเนี่ยมีกำไรอยู่ สามจุดสี่ พันล้านเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกับปีที่แล้วนะครับบลาบาบานะครับก็เหมือนประมาณว่าเท่าที่ผมดูกราฟเนี่ยมันมันเหมือนเป็นข่าวของสามวันที่แล้วนะครับของวันที่อัดวิดีโอนะฮะเนี่ยก็ย้อนย้อนกลับไปสมมุติว่าหนึ่ง สอง สามประมาณนี้วันนี้วันที่สิบเก้านี่สิบเก้าเมื่อวานเสาร์สิบแปด อาทิตย์สิบแปดเสาร์สิบเจ็ดนะครับอันนี้ก็เป็นวันศุกร์นี่อ่ามันก็ทำกำไรไปแล้วเทขาย นะครับภายในหนึ่งวัน แต่ผมชอบดูกราฟสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงมันแตะเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการซื้อมันฮะ ทุกๆสามระดับนะครับประมาณ อี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับตรงนี้แล้วก็ อี เอ็ม เอ สามหกห้านะครับ multiplier คูณยี่สิบไปเลยนะฮะ stop loss ประมาณครึ่งหนึ่งของออเดอร์ที่ลงไป กดขึ้นไปก่อน อ๋อสูงสุด สี่พัน ทีนี้ stop loss สองพัน อ๋อ ได้อยู่เลย นะตอนนี้เข้าไปแล้วหนึ่งไม้นะครับ Morgan Stanley ที พี นี้เราสามารถขยับได้นะครับขยับที่เราต้องการได้เลย เอส แอล ก็เหมือนกันขยับ การต้องการได้เลย แต่ผมตั้งตั้งไว้ที่ สองพัน นะฮะ อ่าส่วนต่อไปนะฮะ ก็คือแนวรับตรงนี้ ประมาณ อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ผมจะซื้อไว้ทิ้งไว้แล้วก็อีกวันหนึ่งก็มาดูว่า จะกำไรเท่าไหร่ นี่นะถ้าแบบ worst case สุดๆก็มาที่ตรงนี้ เจ็ดสิบหก ราคาที่ เจ็ดสิบหก ดอลลาร์ ซอยเป็นชั้นเลยทีนี้ อ่ะตอนนี้ผมก็เริ่มกำไรเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ว่าตอนนี้ คือ <coughs> ต้องปล่อยนะฮะปล่อยก่อนนะครับ แล้วพรุ่งนี้มาดูกันว่าผมจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ แล้วมาดูกัน ตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีที่ตลาด จะเปิดนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบนะฮะตอนนี้มันมันบอกว่าตลาดจะเปิดวันที่ยี่สิบอ่ะวันที่วันที่ยี่สิบนะแล้วก็เวลาสองสามสองทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเปิดจริงเปล่าเดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่งอ่ามาแล้วนะมาแล้วนะแต่ว่ายังไม่ให้ซื้อขายนี่เหลือเวลาอีกตั้งสี่นาทีนะกว่าจะให้ซื้อขายจริงนะฮะตอนนี้ผมบวกไปแล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเดี๋ยวผมจะรอปิดละนะฮะผมไม่รอแล้วได้แค่ไหนแค่นั้นวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันก็ตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีกสิบกว่าวินาทีนะครับที่ตลาดจะเปิดแล้วไม่ไม่กี่นาทีนี้เดี๋ยวผมจะถึง ที พี แล้วนะฮะตรงเนี้ยไอ้ตรง Morgan ตรงเนี้ยยังเป็นบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่เดี๋ยวมาปิดบวกกันพร้อมกันนะทุกคนนะ อ่าไปสิอ่ามาแล้วนะฮะนี่มาละตอนนี้เปลี่ยนจากบวกเจ็ดเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้ปั่นมาขนาดนี้แล้วติดเส้นอ่า อี เอ็ม เอ สองร้อยใน time frame ห้านาทีนะครับผมคิดว่าผมพอแล้วนะครับก็ได้ประมาณ ตีเป็นเงินไทยนะประมาณ สามสี่หมื่นบาทนะครับก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับปิดไปเลยนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ Morgan Stanley ของผมนะครับ อันนี้ก็ ใช้เทคนิคดูแนวรับแนวต้านดูแนวรับใน time frame สี่ชั่วโมงนะฮะเล่น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย สองร้อย แล้วก็ สามร้อยหกสิบห้า เล่นแค่นี้คุณก็สามารถทำกำไรในตลาดหุ้นได้แล้วนะครับ เทรดได้ทั้งหมดอ่ะ CFD เทรดได้หมดทั้งหมดเลยนะครับสุดท้ายนี้ผมขอฝากกลุ่ม Telegram หน่อยนะฮะกลุ่ม Telegram ของผมจะมีอยู่สองกลุ่มนะครับมีทั้งกลุ่มเปิดและกลุ่มปิดนะฮะเพื่อนๆต้องดาวน์โหลดแอป Telegram ใน Play Store App Store กันก่อนนะจากนั้นไปที่ใต้ description นี้ก็จะมีข้อกลุ่ม Telegram นะครับกดเข้ามาปุ๊บเพื่อนๆจะเข้ามาที่กลุ่มเปิดนะฮะกลุ่มเปิดก็จะมีการแชร์ข้อมูลข่าวสารทั่วไปบทความวิเคราะห์การเทรดทั่วไปนะครับถ้าใครอยากเข้ามากลุ่มปิดเพื่อเทรดสดกับผมนะครับให้ไปที่ แอท tantrader นะฮะจากนั้นผมก็จะพาเข้ากลุ่มปิดเพื่อเทรดสดมีเทรดข่าวมีบทวิเคราะห์ด้วยนะฮะเทรดข่าวเทรดออปชั่นเทรด Forex นะฮะมีหมดเลยนะครับไฮไลท์ของกลุ่มนี้คือการเทรดสดนะครับเทรดใน Zoom นะฮะก็ผมจะจะโยนลิงก์เข้ามาในนี้แหละแล้วก็ให้มา ตามสดๆที่ได้ใน Zoom จะได้กดไม้ซอยไม้ทันด้วยนะครับโอเคยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Tan Official ด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดแนวทางการเทรดวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ